วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิว การนั่งรถไฟความเร็วสูงที่ประเทศลาวต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่ารถไฟความเร็วสูงของลาวเนี่ยนะฮะวิ่งจากเส้นทางเวียงจันทร์นะครับตรงไปถึงประเทศจีนเลย รถไฟนี่ก็จะไปกันประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เราก็จะถึงที่สถานีวังเวียง
การซื้อตั๋วรถไฟเนี่ยนะคะ เขาจะให้คนพื้นที่ซื้อเท่านั้นนะคะ
ตั๋วรถไฟเนี่ยนะครับแนะนำให้มาซื้อล่วงหน้าที่สถานีรถไฟที่เวียงจันทร์ก่อนนะ
ราคาตั๋วคนละ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน กีบ หรือประมาณ สามร้อยแปดสิบแปด บาท
จะเห็นว่าสถานีเนี่ยเขียนเป็นภาษาลาวบวกกับภาษาจีนนะฮะเพราะว่าทางจีนเนี่ยมาช่วยสร้างสถานีรถไฟนี้ขึ้นมานะครับ
อ่า โซนที่ซื้อตั๋วกับโซนที่เราจะเข้ามาในรถไฟอ่ะคนละโซนกันนะ
ขึ้นมาบนขบวนเขาจะมีบริเวณให้วางกระเป๋าเดินทาง ถ้าเรามาพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ครับมีที่วางข้างบน
ข้างบนสามารถเก็บได้
เหมือนที่นั่ง business class บนเครื่องบินนะ เก้าอี้ไว้กินข้าว
เบาะปรับได้
ปลั๊กไฟสายชาร์จ ยู เอส บี ต่างๆ เนาะ
ถ้าเกิดมาด้วยกันสี่คนมีที่นั่งสี่คนเลย
ห้องน้ำก็จะมีแบบเป็นโถ
เยอะ
นั่งยอง